ค่ะกลับมาเกาะกระแสโลกกันต่อในช่วงที่สองค่ะ
ช่วงนี้ไปดูเรื่องของการรณรงค์ในการรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับไปดูอาคารอาคารหนึ่งที่ประเทศอังกฤษเขาเป็นอาคารที่มีการออกแบบมาเพื่อเป็นการรักสิ่งแวดล้อมนะครับเป็นการอนุรักษ์และก็เป็นอาคารที่เรียกว่าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเป็นอาคารรูปทรงเป็นกระจกรอบด้านนะครับของบริษัทซีเมนส์บริษัทด้านสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ยักษ์ใหญ่นะครับซึ่งมีการอ้างนะครับว่าเป็นอาคารที่เขาบอกว่าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากที่สุดในโลกเท่าที่เคยมีการก่อสร้างมาครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะทางบริษัทนี้นะคะบอกว่าตัวอาคารค่ะช่วยลดการปล่อยมลพิษได้ถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และผู้ที่เข้าชมตึกนี้ค่ะก็จะได้เห็นการทำงานด้วยว่ามันช่วยประหยัดพลังงานยังไงหรือว่ามีการนำพลังงานธรรมชาติมาแปลงให้เป็นพลังงานไฟฟ้ายังไงค่ะเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของตึก The Crystal นี้กันค่ะ
นี่แหละครับคืออาคารคริสตัลนะครับเป็นอาคารของบริษัทซีเมนส์ในประเทศอังกฤษนะครับเป็นอาคารขนาดใหญ่ที่แบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกันนะฮะส่วนแรกเป็นพื้นที่สำหรับให้ความรู้ในเรื่องของการสร้างอาคารและก็เรื่องของเทคโนโลยีที่จะช่วยในการประหยัดพลังงานพร้อมทั้งมีพื้นที่ที่กว้างขวางนะครับให้สามารถจัดแสดงนิทรรศการได้
ค่ะ
ส่วนพื้นที่อีกด้านหนึ่งถูกสร้างให้เป็นห้องประชุมนะครับเป็น Convention Hall ซึ่งมีความทันสมัยโดยที่ทางบริษัทซีเมนส์นะครับเป็นเจ้าของตึกนี้เขาตั้งใจที่จะให้สถานที่แห่งนี้เป็นที่ที่ดึงดูดผู้เชี่ยวชาญด้านการรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับเพื่อนำเป็นไอเดียนำเป็นต้นแบบนะครับนำไปพัฒนาเทคโนโลยีแบบนี้ต่อไป
อืม ค่ะอาคารหลังนี้นะคะสร้างอยู่ใกล้ๆกับ Olympic Stadium Excel Center แล้วก็ใกล้กับ โอ ทู Arena ด้วยค่ะแต่ว่าจุดประสงค์ของการก่อสร้างเนี่ยไม่ได้จะต้องการแข่งขันเรื่องการออกแบบกับอาคารใกล้เคียงแต่ว่าเพื่อแสดงให้ผู้คนเห็นถึงเทคโนโลยีที่ช่วยในการรักษาสิ่งแวดล้อมรวมถึงเห็นการทำงานด้านในนะคะของอาคารนี้ได้อย่างชัดเจนค่ะ
เทคโนโลยีที่ว่านี้นะครับในการช่วยให้อาคารนี้รักษาสิ่งแวดล้อมมากที่สุดในโลกตามที่เขาเคลมไว้นะครับก็คือเรื่องของสิ่งที่โดดเด่นก็คือ
อืม
หลังคานะครับทำด้วยกระจกซึ่งสองในสามของพื้นที่หลังคานั้นมีการติดตั้งแผ่นที่ชื่อว่า พี วี นะครับ
ค่ะ
ซึ่งใช้ในการช่วยควบคุมอุณหภูมินะครับของบริเวณภายในอาคารเรื่องของความเย็นที่มีการเก็บและก็รักษาเอาไว้
อืม ค่ะ
แล้วก็ยังมีความสามารถในการเปลี่ยนพลังงานนะครับจากพลังงานแสงจากแสงนี่แหละจากแสงธรรมดาแสงไฟแสงอาทิตย์ต่างๆเนี่ยเปลี่ยนให้มันเป็นพลังงานไฟฟ้าได้โดยตรงนะครับเขาใช้ชื่อว่า
อืม ค่ะ อืม
Solar Photovoltaic ช่วยผลิตไฟฟ้าได้ประมาณร้อยละยี่สิบด้วยกัน
ค่ะ Hearty Hartman ค่ะเป็นบรรณาธิการนิตยสารเกี่ยวกับ การออกแบบ
The building also has
The Architect's Journal ค่ะบอกว่าวิศวกรที่
something called energy piles, and some of these are up to a hundred fifty meters deep,
ออกแบบตึก นี้นะคะเอาชนะความยาก
and they basically take advantage of the difference in temperature below the earth
ลำบากในการควบคุมอุณหภูมิบนกระจกเป็นอย่างดีเลยแถมยัง ใช้ประโยชน์จากมันได้อีกด้วยค่ะ
and inside the building, depending on the season.
ดังนั้นเนี่ยแสงแดดหรือว่าแสงอะไรก็ตามที่ตกกระทบลงมายังกระจก
อืม
จะสามารถนำมาแปลงนะให้เป็นพลังงานไฟฟ้าได้ และที่สำคัญเป็นพลังงานไฟฟ้าที่สามารถหล่อเลี้ยงตึกนี้ได้ด้วยค่ะ
คือคิดง่ายๆว่ากระจกนั้นเป็นวัสดุที่มีความโปร่งแสง แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นวัสดุที่สะท้อนแสงได้ในตัวนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อนำแสงบางส่วนที่มีการสกัด โดยใช้เจ้าแผ่น
ค่ะ
พี วี เนี่ยบางส่วนนั้นมีการกระเด้งออกนะครับของแสงอุณหภูมิความร้อนในขณะที่บางส่วนนั้นเก็บมาเพื่อแปลงเป็นพลังงานได้นั่นเองนะฮะในส่วนของที่เป็นอาคารที่ให้ความรู้นะครับมีการเป็นจัดนิทรรศการเนี่ยเขาบอกว่าผู้คนที่มาเยี่ยมชมจะได้เห็นการทำงานของเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแสงเป็นไฟฟ้าได้ด้วยตัวเองนะครับมีการ educate ตรงนี้ด้วย
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
โดยที่จะเห็นการทำงานแบบเรียลไทม์นะครับผ่านทางหน้าจอคอมพิวเตอร์ ถือเป็นประสบการณ์ที่ผู้คนนั้นจะไม่มีโอกาสได้เห็นจากอาคารที่รักสิ่งแวดล้อมที่อื่นอย่างแน่นอนนะครับ
อืม
เรียกว่าเขาบอกว่าที่นี่ที่เดียวนะฮะที่จะได้ชมกัน
ค่ะ ค่ะ และฮาร์ดแมนนะคะเธอยังบอกอีกด้วย
Buildings,
ว่าหลาย
they can be designed to perform at incredible efficiencies.
คนค่ะบอกว่าในยุคนี้เนี่ยการสร้างอาคารด้วยกระจก
It's really all about how it's actually gonna work in practice.
ไม่ได้รับความนิยม แล้วค่ะแต่ว่าในความคิด ของเธอเธอบอกว่า
And one thing Siemens has done is to put
กระจกสามารถ ใช้งานได้หลากหลาย และอาคารที่
all the monitoring for the building
สร้างด้วยกระจกทั้งหลายเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้
inside the exhibition. So you will have
พลังงานมากเท่ากับ
อืม
live, real-time monitoring of how the building is performing.
อาคารทั่วไป ยิ่งถ้ามีการติดตั้งนะ คะเทคโนโลยีต่างๆ อย่างเช่นเจ้า พี วี เอ่ยอย่างอาคารหลังนี้เนี่ยเข้าไปเพิ่มสักหน่อย ก็เป็นการที่จะกลายเป็นแหล่งผลิตพลังงานไฟฟ้าไปได้ค่ะ
โจทย์ที่สำคัญที่สุดนะครับที่เป็นโจทย์ให้นักออกแบบนั้นต้องมาคิดแล้วก็มีการพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์ก็คือเรื่องของการที่เขาต้องทำการบ้านอย่างหนักนะครับในการว่าจะใช้วัสดุอะไรแบบไหนแล้วก็มีวิธีใดนะครับที่จะทำให้อาคารการก่อสร้างทั้งหมดนั้นเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
อืม
แล้วก็มีการพัฒนานะครับเทคโนโลยีที่สามารถแปลงพลังงานธรรมชาติให้กลายเป็นพลังงานไฟฟ้าให้ได้มากที่สุดนะครับและสำหรับอาคารคริสตัลแห่งนี้ก็จะมีการเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในวันที่
ค่ะ
ยี่สิบเก้า กันยายนนี้ครับ
ค่ะ ก็เป็นไอเดียในการสร้างอาคารนะคะในรูปแบบที่ต้องบอกว่าเป็นเทรนด์ของสมัยนี้จริงๆในการรักสิ่งแวดล้อม
อืม
แล้วก็ที่จุดเด่นของเขาคือมันมีแสดงให้เห็นด้วยว่าคนเข้าเยี่ยมชมเนี่ยสามารถเห็นเลยนะคะว่าแสงแดดที่ตกกระทบเนี่ยสามารถนำมาแปลงเป็นพลังงานไฟฟ้าได้ยังไงค่ะ
อืม อ่าตรงนี้นะสำคัญนะคือสิ่งที่จะทำให้ผู้คนนั้นได้มีส่วนร่วมได้รับรู้แล้วก็เป็นการนำเสนอที่เข้าใจง่ายนะครับสามารถจะทราบได้เลยว่าตอนนี้มีพลังงานที่จะเข้ามาในตึกนี้เท่าไหร่และมีการนำไปแปลงเป็นพลังงานไฟฟ้าได้เท่าไหร่นะฮะก็จะรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของอาคารหลังนี้แล้วก็อยากที่จะช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมของโลกครับ
อืม ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ ช่วงนี้เดี๋ยวเราพักสักครู่นะคะ แล้วช่วงหน้ามาพบกันในช่วงสีสันค่ะ